สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักกาดผัดกะหล่ำดอกใส่หมูแดดเดียวค่ะนี่ค่ะ แล้วก็พริกกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นเต้าเจี้ยว น้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อนเอามาดูกันเลยค่ะ เอามาดูกันนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมค่ะใส่ลงไปเลยค่ะหอมๆเสร็จเรียบร้อยก็ใส่หมูลงไปค่ะหมูแดดเดียวนะคะ นี่ค่ะหมูแดดเดียว เติมน้ำลงไปค่ะ ผัดไปเลยค่ะให้สุก <coughs> ขออภัยค่ะ ผัดหมูให้สุกค่ะนี่ค่ะผัดหมูให้สุกเลย นี่ก็จะใส่เต้าเจี้ยว ใส่ไม่เยอะใส่ครึ่งครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ <coughs> ขออภัยค่ะน้ำตาล ผงนัว ให้เดือดอันนี้สุกแล้วค่ะหมูสุกแล้วสุกไม่ยาก ใส่ลูกโดดลงไปค่ะปึ๊บลูกโดด ใส่ ผัก ดอก กะหล่ำดอกที่ครูพันวันนี้ครูพันลวกไว้แล้วค่ะ ลวกไว้แล้วก็จะสุกง่าย นี่ค่ะ ลวกแล้วก็นำมาผัด อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้าแล้วก็เสร็จเลยค่ะนี่ค่ะ เพราะว่ากะหล่ำดอกเราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอม นิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะตักใส่จานเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะหล่ำดอกใส่หมูแดดเดียวค่ะแซ่บๆเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันนี่ค่ะ แซ่บๆเลยนะคะเด้อนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ